ถ้าเอ่ยถึงความสุข คุณจะนึกถึงอะไร บางคนอาจนึกถึงบ้านหลังใหญ่ๆ รถยนต์ราคาแพง เครื่องประดับล้ำค่า บางคนอาจนึกย้อนไปถึงอดีตที่มีความสุข เช่นสมัยเด็กๆ ตอนที่สอบได้ที่หนึ่ง สมัยวัยรุ่นที่เพิ่งจะพบรักเป็นครั้งแรก หรือเมื่อมีครอบครัวแล้วและได้ลูกชายเป็นคนแรก ถ้าหลายๆคนคิดถึงความสุขในแง่นี้ ชีวิตของคนเราคงจะมีความสุขน้อยครั้งมาก หรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าเราลองมองความสุขในแง่ใหม่ที่ว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องซื้อหา ความสุขอยู่ที่การมองโลกของเราเอง ความสุขอยู่ที่การมองหาส่วนที่ดีจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ความสุขอยู่ที่การมองปัญหาว่าเป็นสิ่งท้าทาย ความสุขไม่ได้รออยู่ในอนาคตหรือจมอยู่ในอดีต หากแต่ความสุขอยู่ในปัจจุบัน และความสุขก็อยู่ในกำมือของพวกเราทุกคน สุดแท้แต่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง การได้พูดคุยกับเพื่อนที่ถูกใจก็เป็นความสุขได้ แม้แต่การมีสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ไข้ ก็เป็นความสุขได้อีกเหมือนกัน ถ้ามองความสุขในแง่นี้ คุณก็จะมีความสุขได้ทุกวัน วันละหลายหลายครั้งด้วยซ้ำไป